วันนี้คิดถึงเซิร์ฟ Japan เดี๋ยวเราไปเล่นเซิร์ฟ Japan กันดีกว่า ก็สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กับยองกำนันเยเจออีกแล้ว วันนี้พูดไม่เร็วๆขี้เกียจพูดช้าๆ เอ่อ มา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  มีคนเข้ามาหรือเปล่า อ้าวมี สวยสวยสวย ไม่ตามอ่ะ อ๋อเขาตามมาแล้วเขาตามมาแล้วเขาตามมาแล้ว เออเออเออ หัดดิฟครับหัดดิฟครับ มาแล้วมาตามแล้ว เฉียด ข้อความเร่งเร่งมาทำไมวะ อาจจะมีอะไรรบกวนนิดหน่อยก็ขอประทานอภัยด้วยเนอะพอดีลืมลืมปิดลืมปิด โอเคโอเคโอเคตามมาไหมเอ้ยตามมาว่ะตามตาม เอ้ยตามมาว่ะเจ๋งเจ๋งเฮ้ยลอยมาด้วย เออ อ่าเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราจะเป็นผู้ตามที่ดีบ้างเดี๋ยวให้เดี๋ยวให้เขานำ เดี๋ยวเราจะให้เขานำ ไปเลยพี่ไปเลย ไปเลยไปเลยไปก่อนเลย เออเดี๋ยวจะเป็นผู้นำ ไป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  เดี๋ยวจะเป็นผู้ตามที่ดี โอ้โอ้โอ้ชนชน เดี๋ยวเราจะเป็นผู้ตามที่ดี มาดีมาดีมาดี เกือบทันแล้วดูดูท่านผู้ชมเกือบทันแล้ว ถ้าเราแซงได้เราก็เราก็สวนเลยอ่ะ เอาดิเอาดิเอาดิ โอ้โหโกงอ่ะเล่นรัดอ่ะเล่นรัด ตรงนี้เราเตะเตะถอยหลังเกินไปมันก็เลย ตรงนี้ปั๊บ แซงครับโอ้โหดู โอ้โห แซงไได้ไงอ่ะ <laughs> ดูดูอุ้ยเขายังตามมา อ่ะ เราเล่นลอยบ้าง นี่ เอ้ย ชนทำไมวะ อ่ะได้ ชน ชนนิดเดียวเราก็ไม่มีอะไร เขาเขาเล่นตัดเราก็เล่นตัดบ้าง เราเล่นตัดบ้าง ปั๊บ ปึ๊บ ตามมาไหมอียังตามมาติดติดยังตามมาติดติด อุตส่าห์ขับชะลอนะเนี่ย เอาไม่หาย โอ้ไปซ่อมรถ ซ่อมรถ อ่า เดี๋ยวเราไปซ่อมรถด้วย เดี๋ยวเราไปซ่อมรถด้วยอ่ะ สรุป สรุปใครจะนำวะ เขาจะนำหรือเราจะนำ อ้าว อ่ะ เดี๋ยวผมจะรอ เดี๋ยวผมจะรอ สรุปเขาจะนำหรือเราจะนำ <laughs> ดูสิ ดูสิ เดี๋ยวเราจะให้เขานำนะ เดี๋ยวเราจะให้เขานำ ไปเลย ไปเลย เลย เลยไปเลย ไปดิ จะถอยตามเราทำไม ไปไปเออ เดี๋ยวจะเป็นผู้ตามที่ดี
I know you came
นิสสันมาเจอกับอะไร จี ที อาร์ หรือเปล่า น่าจะเป็น จี ที อาร์
come on with me. And I know what you came here to do. Now bust it open, let me see you.
โอ้โห เพิ่งซ่อมเองนะเนี่ย
It's going down for real. It's, it's going down for real.
คือ คือเรา คือเราเล่นแต่คุมอย่างเดียวเลยเว้ย ไม่ ไม่แบบ แทบจะไม่แตะเบรก เบรกมืออะ เดี๋ยวเรา เรา เราจะเล่นแบบตาม ตามใกล้ๆติดตูดเขา อ้าว มา เล่นเล่นตามลายด้วยมา เล่นเล่นตามลายเขาด้วยมา เอาดิ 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 โอ้ย sorry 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 อ่า ให้นำ ให้นำ ให้นำก่อนเลย ให้นำก่อนเลย
Know you came here to see. If you a freak, then you come on with me.
นำไปเลย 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 เออ นำไป
What you came here
เออ
Now bust it open, let me
เรา เรา เราต้องขอโทษเขาด้วยนะ
down further
ถ้าเขาดู ถ้าเขาดูนะก็ขอโทษด้วย
Yeah, my girl, you never seen it.
พอดีเพิ่งหัดดีครับ
My, my touch say it's the Midas. We the plush on And a minus, my team blowing on that slam. Make you cough, cough, that's bronchitis. Put your hands up. Uh, it's a stick up, no more makeup. Get that ass on the floor, ladies. Put your lipstick up. Double entendre, double entendre.
เราจะไม่เน้นแบบให้ควันมันหายนะเราจะเน้นให้
Why you hating? I get money, then I double up time.
ควันมีเยอะๆ เลย
'Cause I know who you came here to see.
กำนันสายควัน
If you a freak, then you come on with me.
มีควันที่ไหน ต้องมีกำนันที่นั่นเลย
And I know what you came here to do.
<laughs> มีกำนันที่ไหนต้อง มีควันที่นั่น
Now bust it open, let me see you get loose. It's going down for real.
ปึ๊บ ปึ๊บ เอ้ยไปหลุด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  แม่เกือบหลุดเกือบหลุด มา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  โอ้ยเขาท่าเยอะเหลือเกิน อุตส่าห์ตามลายเอาตามลายด้วยเอา <laughs> เอาดิ สุดยอดอ่ะคนนี้คนนี้สุดยอดคนนี้สุดยอดอยู่ ก็โอเคนะคนเนี้ย <laughs> โอ้ยโอ้ยโอ้ยขอโทษไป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 โอ้ย เราเราเป็นคนเราเป็นคนผิดเองเราเป็นคนผิดเอง อ่าเดี๋ยวเรา ถึงเราตาเราแซงบ้างตาเราแซงบ้างปึ๊บ ตาเราแซงบ้าง โอ้ยแซงแซงแซงพัง พังเบิร์ด อ่ะตาเราแซงบ้างตานี้ ใครจะเล่นลายผมก็เล่นได้นะถ้าเล่นเป็นนะ บอกเลยควันควันห้ามหาย นี่เจอไปเล่นไปดีหนึ่งสเต็ป บอกเลยควันควันอะห้ามหายหายปุ๊บมันไม่ใช่บอลเลยมันไม่ใช่กำนัน ปึ๊บตรงนี้รู้ดีตรงนี้รู้ดี ไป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  ไปไหนอุ้ยยังตามมาอยู่ยังตามมาอยู่ แม่อยากจะเล่นท่าแต่มันเล่นไม่ได้อะ ปึ๊บอ่าอ่า ปึ๊บ โอ้โห โอ้โห อุ้ยคนเนี้ยแปลว่าเล่นเก่งนะเนี่ยเล่นเก่งมากเก่งๆจริงๆขนาดเราแบบรีบตามมาไม่ยังทันเลยอ่ะสุดยอด ก็อย่างนี้แล้วนะเซิร์ฟ Japan สำหรับฝากถึงนะสำหรับคนที่แบบว่าจะจะสมัคร ไอ ดี นะผมให้ไปดูของช่องอื่นนะเพราะว่าผมไม่สอนแล้ว เพราะว่าถ้าใครจะ จะยังไงก็ต้องเกะแกะเอาเองว่า ว่ามันสมัครยังไงว่ามันต้องทำยังไงผมไม่สอนแล้วนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมจะขออีกรอบนึงแล้วผมจะผมจะปิดคลิปแล้วอ่ะ อ่ะขอนำเลยนะขอนำเลย ขอนำเลยขอนำเลย สักสักรอบสักรอบ เล่นสองคนมันไม่ค่อยกระตุกนะ ถ้าเล่นเซิร์ฟ เอ้เล่นเล่นเซิร์ฟเอเชียมันไม่ค่อยกระตุกหรอก เล่นประมาณคนเยอะๆอะ แต่ถ้าเล่นแบบเซิร์ฟ Japan นี่มันโอ้โห สุดยอด เมื่อกี้อะแทบจะขับไม่ได้เลย โอเค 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 ดูสิเขาจะตามผมทันหรือเปล่า ผมจะขับหนีแล้ว จะขับหนี จะขับหนีอย่างเดียว เดี๋ยวผมจะขับหนี หนีเลยอะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอยู่ดีๆทำไมกระตุกวะ What What โอ้ มาทัน โอเค สงสัยเน็ตมันไม่ค่อยจะดีแล้ว โอ้ เขาหลุดไปแล้ว เขาหลุดไปแล้ว เขาหลุดไปไกลเลย มามามาปิดคลิปเลยดีกว่า สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ กดแชร์ กด subscribe เผื่อจะได้ดูคลิปใหม่ๆของผมนะ นี่ก็มาทดสอบเล่นกับเซิร์ฟ Japan สองคนก็ ถามว่าดีไหมโอ้โห ก็ ก็ดีอยู่นะคนเนี้ย ถ้าเป็นคนไทยนี่มันคงจะไม่ดีหรอก ก็คงเบรกหรือกริปเอานั่นแหละมั้ง โอเคก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ ใครชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ให้ผมด้วยเดี๋ยวเขาจะ